สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าจอยกับตั้งค่ามุมกล้องที่ดีที่สุดสำหรับ FC ยี่สิบห้า นะ ในคลิปนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องของตั้งค่าจอยเนี่ยแทบไม่ต่างจากภาคก่อนเลย เพราะฉะนั้นผมจะอิงจากพวก pro player ละกัน มาเริ่มมาที่ความสำคัญของการตั้งค่าจอยนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เนี่ยผมมองว่าการที่หา setting จอยที่เหมาะกับเราที่เข้ามือกับเราเนี่ยสำคัญมากๆ มันจะทำให้แบบฝีมือเราแบบก้าวกระโดดไปอีกขั้นได้เลยครับ และจากที่ผมตาม pro player มาหลายๆคนเนี่ยส่วนมากนะตั้งค่าจอยแทบจะไม่ต่างกันเลย แล้วก็อาจจะมีเล็กๆ น้อยๆไม่ได้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาเนื้อๆเลย อันไหนสำคัญ อันไหนทำให้แบบฝีมือพัฒนาได้เนี่ยมีในคลิปนี้แน่นอนครับ แต่ถ้าหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบห้า แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUT Rossi เนี่ยมี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ โอเคครับ อันดับแรกเนี่ยมากันที่ preset ก่อนเลยนะ preset ถ้าเป็น default เนี่ยจะปรับเป็น custom ให้ ซึ่งส่วนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ pro player ทุกคนจะปรับเป็น competitive แล้วก็ผมก็เล่น competitive มาตลอดเพราะว่าไอ้พวก setting ข้างล่างผมมองว่าที่มันปิดไว้ให้มันก็ไม่ได้สำคัญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยังไง competitive เนี่ยก็ตอบโจทย์ที่สุดครับ ส่วน shot assistant เนี่ยตรงนี้ปรับเป็น assisted นะ จริงๆ ไม่ต้องไปยุ่งเลย แต่ที่ต้องมายุ่งจริงๆเนี่ยคือตรงนี้เลย timed finishing ตรงนี้สำคัญมากๆ ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าอยากฝีมือก้าวกระโดดเนี่ยควรจะเปิด timed finishing จาก off เป็น on คือถ้าถามผมว่า timed finishing เนี่ยมันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมมองว่ามันสำคัญแบบที่สุดในเกมแล้วตอนนี้แล้วก็ถ้ามี pro player ร้อย คนนะก็จะเล่น timed finishing เป็น on ทั้ง ร้อย คนเลย จะไม่มีใครเล่นแบบปรับเป็น off เพราะว่า หนึ่ง เลย timed finishing เนี่ยจะทำให้การยิงของเราแม่นยำขึ้น สอง เลยแรงขึ้น แล้วก็สามเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือลูกเวอร์มุมเวอร์มุมไหนที่เข้ายากๆ หรือว่าลูกยิงไกล trivela ลูกปั่นเนี่ยถ้าติดเขียวนะยังไงก็เข้าแน่นอนครับ และในส่วนของการใช้งาน timed finishing เนี่ยผมมองว่าง่ายมากๆเลย ปกติเรายิงก็แค่กดยิงใช่ไหมอันนี้แค่กดยิงเพิ่มมาทีหนึ่งเป็น สอง ครั้ง ส่วนหลักการในการใช้ timed finishing เนี่ยถ้าเรากดยิงทีแรกนะคือตอนง้างเท้า กดยิงทีที่สองเนี่ยคือตอนบอลใกล้ออกจากเท้า และถ้าเรากดบอลแบบตอนใกล้ออกจากเท้าพอดีนะทีที่สองนะถ้ามันขึ้นเขียวเนี่ยนั่นก็คือ timed finishing เนี่ยได้ติดเรียบร้อยแล้ว และในโหมดของ passing นะผมมองว่าตรงเนี้ยไม่ต้องไปปรับเลย ปรับเป็น semi semi assisted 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 late แล้วก็ตรงนี้อันนี้มันจะเป็นการเปิดบอลแบบ manual นะซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าถ้าปรับเป็น normal เนี่ยก็จะดีที่สุดแล้วครับ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ defending นะผมมองว่าตรงเนี้ยสำคัญไม่แพ้กันเลย ในเรื่องของ clearance assistance เนี่ยผมมองว่าควรปรับเป็น directional นะเพราะว่า เอ ไอ เราอะเวลาเรากดเคลียร์บอลใช่ไหมเราสามารถเลือกทิศทางได้ แต่ว่าถ้าปรับเป็น classic เนี่ย เอ ไอ มันจะจัดการให้เอง ซึ่งมันก็พอมีโอกาสผิดพลาดได้บ้างครับ และสำหรับ defending เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าแล้วแต่คนชอบนะคือ pro player เนี่ยก็มีใช้ทั้งพวก advanced defending กับ tactical defending แต่ส่วนมากจะเห็น advanced defending มากกว่าสำหรับ advanced defending เนี่ยมันก็คือการเล่นเกมรับปกติ แต่ว่าถ้าเรากด X ค้างไว้เนี่ยมันจะทำหน้าที่แบบ body อะนึกออกปะคือการแบบเข้าชนโดยใช้ไหล่ต่อไหล่อะไรประมาณเนี้ยส่วน tactical เนี่ยมันก็จะเหมือนภาคก่อนๆเลย คือการเข้าบอลแบบใช้ เอ ไอ ส่วนใหญ่นี่แหละ ซึ่งผมมองว่าอันนี้ผมใช้ tactical นะผมรู้สึกว่า ถ้าเล่นเกมรับเนี่ยเรามั่นใจใน เอ ไอ เนี่ยมันก็สามารถเล่นเกมรับได้ ไม่จำเป็นต้องแบบไปกด manual เพื่อทำการ body ส่วน Pass Block Assistant เนี่ยผมก็จะปรับเป็น on นะ แล้วก็ในเรื่องของ switching auto switching เนี่ยผมจะปรับเป็น on air ball and loose ball นะ ตรงนี้เวลาบอลอยู่กลางอากาศเนี่ยเราก็สามารถสวิตช์ตัวฟรีได้ แต่ก็ผมคิดว่าตรงนี้ไม่ได้สำคัญมาก แต่ก็เป็น option หลักครับ ส่วน auto switching move assistant เนี่ยถ้าเป็นมือใหม่นะผมแนะนำค่อยๆไล่ระดับจาก high แล้วก็มา low แล้วก็มา none ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเวลาเราสวิตช์ตัวเนี่ยบางที เอ ไอ พวกเนี้ยมันตัดสินใจให้เรา แต่ว่าถ้าเราเริ่มเข้าใจระบบเกมแล้วเนี่ยการสวิตช์ตัวเนี่ยถ้าเราจัดการเองเนี่ยยังไงก็ดีที่สุดครับ ส่วนในเรื่องของ right stick switching เนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าปรับเป็นคลาสสิกดีที่สุดแล้ว เพราะว่ายังไงเกมมันก็ recommend classic ให้ แล้วก็มันก็ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรเลยสำหรับพวกปัดอนาล็อกขวา ส่วน right stick switching reference เนี่ยตรงนี้ก็ตามนักเตะดีกว่า มันจะมี player relative กับ ball relative นะผมมองว่าการที่แบบปัดอนาล็อกขวาแล้วมันอิงตามตัวผู้เล่นเนี่ยยังไงก็สำคัญมากกว่าบอลแต่จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมาก ต่อไปมากันที่ right stick switching sensitivity นะ อันนี้จะเห็นได้เลยว่าเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับอนาล็อกขวาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ผมขอย้ำนะว่าถ้าใครสวิตช์อนาล็อกขวาเก่งๆเนี่ยถือว่าเล่นเกมรับได้ดีมากๆ ส่วนมากเหตุการณ์ที่ต้องใช้เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบเจอเกมสวนกลับ โดยเฉพาะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยผมคิดว่าการใช้อนาล็อกขวา standby ไว้เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆ มากันที่ next player switching นะตรงนี้เกมมันให้มาเป็นคลาสสิกผมมองว่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกแพ้ทางคนที่แบบเล่นในกรอบเคาะบอลในกรอบเก่งๆอ่ะผมมองว่าปรับเป็น closest to ball เนี่ยก็อาจจะเป็น option ที่แบบ safe ขึ้นมานิดนึง แต่ก็คลาสสิกดีกว่า โอเคครับ แล้วต่อไปเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน เอฟ ซี ยี่สิบห้า เลยนะ คือ reaction time modifier มันอารมณ์แบบเป็น reaction time ในการแบบสวิตช์ตัวมากกว่า ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นเนี่ยมันก็เป็นการสวิตช์ตัวที่ทำให้ reaction time มันดีขึ้นตอบสนองดีขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าปรับเป็น on กับ sensitivity ที่อยู่ประมาณ หก อ่ะ ผมว่ามันก็ perfect แล้วครับ มากันที่ในเรื่องของ player lock นะ อันนี้ผมมองว่าสำคัญรองลงมาจาก time finishing แต่ว่ามือใหม่ไม่แนะนำนะสำหรับในเรื่องของ player lock เนี่ยผมจะไม่อธิบายเยอะแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วลองไปย้อนดูได้นะ ส่วนข้อดีหลักๆของ player lock นะผมคิดว่าหนึ่งเลยคือการสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้ตัวเราเองด้วย แล้วก็เวลาเรา build up เนี่ยก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็พื้นที่สุดท้ายเนี่ยจะจับทางยากมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใคร player lock เก่งๆเนี่ยผมบอกเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ยปวดหัวแน่นอน และมากันที่โค้งสุดท้ายสำหรับการตั้งค่าจอยเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็น goalkeeper นะ save assistant มันให้มาเป็น semi ผมมองว่ามันก็ได้แหละ แต่ว่าจริงๆโกมันโง่ทุกภาคอะแล้วก็ภาคนี้ผมคิดว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้ เพราะว่ามันมัน nerf ในเรื่องของ goalkeeper movement การขยับโก แล้วก็ลูกเวอร์ผมมองว่าอาจจะทำได้ดีขึ้น แต่ส่วนตัวเนี่ยผมปรับเป็น assisted นะ และในส่วนของ analog sprint เนี่ยผมมองว่าอันนี้เกือบมองข้ามไปเลยนะ แล้วก็ถ้าใครปรับเป็น on เนี่ยผมมองว่าควรปรับเป็น off เพราะว่าถ้าเราปรับเป็น on เนี่ยมันจะวิ่งตาม อิงตามจอย สมมุติเรากด อาร์ สอง เพื่อวิ่งใช่ไหม ถ้าเรากดเบาๆ มันก็จะวิ่งช้าๆ แล้วก็ถ้าเรากดแบบลึกลงไปก็จะวิ่งเร็วขึ้น แต่ว่าถ้าปรับเป็น off เนี่ย มันก็จะวิ่งแบบเต็มความสามารถแบบตลอดเวลา ส่วน สอง อันท้ายเนี่ย Trigger Effect ก็จะเป็น off กับ User Vibration Feedback ก็จะเป็น off ทั้งคู่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมอธิบายการตั้งค่าจอยไปแบบพอสมควรแล้วเนี่ย มากันที่การตั้งค่ามุมกล้องกันบ้างสำหรับการตั้งค่ามุมกล้องเนี่ย มุมกล้องยอดนิยมนะจะมีแค่ สอง อย่างจริงๆ หนึ่ง คือ Tele Broadcast สอง คือ COOP แค่นี้เลย แล้วก็ถ้าถามผมเลยว่ามุมกล้องไหนดีกว่ากันระหว่าง Tele Broadcast กับ Co-op อะผมบอกได้เลยว่ามันตอบยากจริงๆอะเพราะว่า Tele Broadcast เนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถแบบเล่นในกรอบได้ดีขึ้น แล้วก็มันจะเห็นช่องที่แบบ Co-op ไม่ค่อยเห็นเนี่ยแต่ว่าข้อเสียนะคือแบบถ้าเจอเกมสวนกลับก็มีโอกาสตั้งตัวไม่ทัน ส่วนข้อดีของ Co-op เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะสามารถทำให้เราเห็นทั้งสนามเลยจะเห็นภาพรวมเกมทุกอย่าง แต่ว่าข้อเสียเนี่ยในพื้นที่สุดท้ายอ่ะเราจะเห็นช่องค่อนข้างจะแบบไม่ขาดเท่า Tele Broadcast เนี่ยหรอกปะแต่ส่วนตัวมุมกล้องที่ผมใช้อยู่นะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมใช้ Tele Broadcast ถึงแม้ว่าในเรื่องของการทำ Player Review เนี่ยผมจะเล่น Co-op แต่ว่าถ้าลง FUT Champ จริงๆอ่ะผมชอบเล่น Tele Broadcast มากกว่า ส่วนในเรื่องของความสูงกับซูมเนี่ยผมจะปรับเป็น ยี่สิบศูนย์นะทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเล่น Co-op หรือว่า Tele Broadcast นะผมคิดว่าเอาจริงซูมไกลๆมันค่อนข้างจะแบบสบายตากว่านิดนึง ส่วนในเรื่องของ Far Side Focus Ball Tracking Speed กับ Penalty Area Zoom เนี่ยผมปรับแบบศูนย์หมดเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าการซูมเนี่ยเป็นการรบกวนสมาธิเรานิดนึงเพราะฉะนั้นปรับเป็นศูนย์ทั้งหมดเนี่ยดีที่สุดเลย และสุดท้ายเนี่ยสำหรับ Power Shot Zoom เนี่ยผมก็จะปรับเป็น off เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าเวลาเรายิงอ่ะแล้วมันซูมเข้าไปนึกออกปะมันทำลายสมาธิเรานิดนึงอ่ะซึ่งตรงนี้ผมแบบไม่ชอบเอามากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและหากใครอยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนเป็นรายชั่วโมงแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาว่างลง FUT Champ เนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi ก็มีทีมงานพร้อมให้บริการครับบ๊ายบาย